พอสะพานอันนี้มันข้ามไปได้แม่นบ่ สะพานนี่ข้ามไปได้อยู่แม่นบ่ ข่อยสิไปเบิ่งควาย
หมายถึงความได้
ย่างเข้าไปได้ คันย่างได้มาตรฐาน
อย่าเลย
คงสิบ่หักดอกมั้งเนาะ
อย่าเลย
จะพาไปดูควายเผือกค่ะ
ยังจะมีคนขามอยู่
อุ๊ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ
กลับมาเถอะ
<laughs> ถือโทรศัพท์ด้วยนะ ประเด็น ดู ดึบ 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 เป็นห้วย ฝั่งนี้ก็ห้วย โอ้ย เป็นไม้แผ่นเดียว ลุ้น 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 โอ้ย